เราเลิกกันเถอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพลอย คิดถึงจังไม่เจอตั้งนาน นี่วันนี้เราซื้อเสื้อมาฝากพลอยด้วย เดี๋ยว เราไปดูหนังกันต่อนะ หนังที่พลอยชอบไง พลอย พลอยเป็นอะไรหน่อยไหม
เราเลิกกันเถอะ
พลอยพูดเล่นใช่ไหม มันไม่จริงใช่ไหมพลอย
เราเข้ากันไม่ได้อะ
ทำไมอะพลอย มันต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นสิ
ปล่อยเราได้แล้วมโน
ทำไมอะพลอย เรา ไม่ดีตรงไหนเหรอ เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
เอาแต่ถามอยู่ได้ว่าทำไมทำไม หันไปส่องกระจกดูตัวเองซะบ้างสิ
กระจกเหรอ เออก็ได้วะ
มโน มโนลูก มโน ทำไมลูกซื้อกระจกมาเยอะแยะเลยล่ะลูกหืม
แม่ ช่างผมเถอะ
มโน ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะบอกแม่ได้นะลูก
ไม่มีอะไรหรอกครับ
แน่ใจนะลูกมีอะไรลูกบอกแม่ได้เสมอเลยนะลูก เอองั้นแม่ไปเก็บผ้าก่อนนะจ๊ะลูก
ครับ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  ทำไมพลอยต้องให้เรามาส่องกระจกด้วยวะ เราดูไม่ดีงั้นเหรอ มันผิดมากใช่ไหม ที่เราเป็นแบบเนี้ย
มโน
แม่ครับ แม่เรียกผมเหรอครับ ไม่ใช่นี่หว่า ใคร ใครเรียกเราวะเนี่ย เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย นี่เรา หลุดออกมาจากกระจกงั้นเหรอ ทำไมบรรยากาศมันวังเวงอย่างนี้ อ้าว ใครมันนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว เออสวัสดีครับ คุณครับ คุณ
เธอเรียกฉันเหรอ
ขอโทษครับที่เสียงดัง เออ ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนเหรอครับ ทำไม คุณมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
ฉันถูกทิ้งให้อยู่ที่นี่มานานแล้ว
จริงเหรอครับ ผมก็เพิ่งถูกทิ้งมาเหมือนกัน
เหรอคะ
ครับ ว่าแต่ ดูไปดูมา คุณก็หน้าตาดีนะครับ ทำไมเขาถึงทิ้งคุณไปล่ะ ตอนนี้ ผมก็เหงา และทรมานมากเหมือนกัน
ทำไมเธอถึงเหงาล่ะ
เธอจากผมไปแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมอ่ะ เขาถึงทิ้งผมไป
การจมปลักอยู่กับอดีตมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรอก
มันก็จริงของคุณนะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมยังลืมเธอไม่ได้จริงๆ
เธอจะทรมานมากนะ
ก็ผมรักเธอนี่ครับ
ฉันก็เป็นเหมือนกัน รอแล้วรออีก รอมานานมาก
คุณหมายถึงเราสองคนเหรอครับ
ใช่ ฉันถึงได้เรียกเธอมาที่นี่
อ้าว คุณเองเหรอครับ ที่เรียกผมมา คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
มาอยู่ด้วยกันเถอะ
ทำไมต้องเป็นผมล่ะครับ
ทันทีที่ฉันเห็นเธอ ฉันก็รู้ว่าเราเหมือนกันขนาดไหน
ไม่ เฮ้ยนี่มันป่าช้านี่หว่า นี่เราหลุดออกมาจากกระจกแล้วนะ เธอบอกว่า กระจกสำหรับเริ่มต้นใหม่ งั้น กระจกบานนี้ ก็ นี่เราหลุดมาโลกไหนเนี่ย หวังว่าคงไม่เจอผีแล้วนะ ใครมานั่งอยู่นี่ตรงนี้วะ เฮ้ย เออคุณเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ อ่าพี่ชื่อมโนนะครับ น้องชื่ออะไรเหรอครับ
นี่แกดูสิเฮ้ยนั่นผู้ชาย
แกแต่ดูเหมือนเขาจะมีเจ้าของแล้วอะ
แกนั่นมันนางทองกวาวนี่แหมมาอ้างรักชายตั้งแต่หัววันน่าหมั่นไส้
จัดการเลยไหมไปไป
ทองกวาว
พี่ชายจ๋า พี่ชายจ๋าพี่ชายมาทำอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะ
เออคือ
หน้าพี่ชายดูไม่คุ้นเลยนะจ๊ะบ้านพี่อยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
เปล่าครับไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ
เอาอะไรงี้พี่ชายชื่ออะไรอะจ๊ะก็แบบจะได้ทำความรู้จักกันเอาไว้ไง
พี่ชื่อ มโนครับ
อุ้ยมโนชื่ออะไร เนี่ยฉันเป็นชื่อสายใจนะจ๊ะส่วนเพื่อนฉันน่ะชื่อบุภา
ยินดีที่รู้จักครับ
แล้วแบบแล้วพี่มโนมีแฟนหรือยังอะจ๊ะ
เออคือว่า ทองกวาวอย่าเพิ่งไป
พี่มโน นี่นางทองกวาว
มานี่เลย
มันนี่ แกมาทำอะไรแถวนี้ไม่ทราบมึงทองกวาว
เออคือ ควายบ้านฉันถูกจับฉันเลยมาตามหาเผื่อว่าจะเจอควายแถวนี้
นี่แกว่าฉันเป็นควายเหรอ
เปล่าเลยนะจ๊ะเปล่าเลย
นี่นางทองกวาวแกนี่มันหลายเรื่องแล้วนะควายบ้านแกก็ไม่เหยียบข้าวบ้านฉันวันนี้ฉันขอจัดการหน่อยเถอะบุภาจัดการ
พี่หลบไปเลยจริงๆ
ทองกวาวแก มันสายใจทำไมไม่มานั่งสงสัยใจกับพวกเราเลยนะ
ไป พอกันพอกันพอ พวกมันตามไปไม่ทันแล้วมั้ง
ขอบใจมากนะจ๊ะพี่มโน
พี่จะยอมให้ทองกวาวอ่ะโดนผู้หญิงพวกนั้นอ่ะมาทำร้ายได้ยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันชินแล้ว
ไม่ได้ ต่อไปเนี้ยจะไม่มีใคร มาทำร้ายทองกวาวได้อีก
เองเป็นใครวะ
พ่อ
ทองกวาว ไอ้หน้าอ่อนนี่มันทำอะไรเองหรือเปล่า
เปล่าจ้ะพ่อเมื่อกี้ฉันถูกบุภากับสายใจหาเรื่องมโนเขาเลยเข้ามาช่วยไว้
เองแน่ใจนะผู้ชายสมัยเนี้ย ไว้ใจไม่ได้สักคน เองต้องการอะไรวะเฮ้ย เอามาเพิ่งทำไม นี่เองคิดอะไรกับลูกสาวข้าใช่ไหม
ครับ ผมชอบทองกวาวครับ
นี่เองชอบลูกข้าจริงเหรอวะเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว
ผมไม่ได้เพ้อเจ้อนะครับ ผมรักทองกวาวจริง
เองนี่มัน
พ่อ พี่มโนเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ทองกวาว
ทองกวาว เองอย่าเข้ามาใกล้ลูกข้าเชียวนะเว้ย
พี่มโน
ทองกวาวอย่าไปพูดกับมัน ส่วนเองอ่ะเรียกใส่หัวไปจากที่ของข้าเลยแหละ
เดี๋ยวก่อนสิพ่อ
ข้าไม่รู้นะว่าเองเป็นใครอ่ะ แต่ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาล่อลวงลูกสาวข้าได้เว้ยลูกใครใครก็รักพ่อครับใครพ่อเอง
ผมไม่เคยคิดไม่ดีกับทองกวาวเลยนะครับ
ยังไม่รีบใส่หัวไปเหรอวะไป
ผมจะไปก็ต่อเมื่อทองกวาวเป็นคนบอกให้ผมไปเท่านั้น
พี่มโน พี่กลับไปโลกของพี่เถอะนะจ๊ะ เราเพิ่งพบกันแค่แป๊บเดียว จะรักกันได้ยังไง พี่กลับไปโลกของพี่ พี่ต้องได้เจอคนที่ดีกว่าฉัน เหมาะสมกับพี่มากกว่าฉัน แน่นอนจ้ะ
ไปลูกกลับบ้าน โอ้ย
ทำไมเราต้องเจอเรื่องอย่างนี้ตลอดเลยวะ
มโน มโนลูก มโนทำไมเศษกระจกเยอะแยะเลยล่ะลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่าลูกฮะลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรหรอกครับ
แน่ใจนะลูก เออไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแม่เรียกให้ลูกไปกินข้าวตั้งหลายครั้งแล้วนึกว่าหายไปไหนซะอีก มโนลูก ลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่าลูกมีอะไรบอกแม่ได้นะ
ผมโตแล้วนะแม่
เออ ช่วงนี้ลูกดูแปลกๆไปนะลูก ลูกทะเลาะกับหนูพลอยหรือเปล่าลูก
ครับ มีปัญหานิดหน่อย
ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูกยังไงอ่ะมโนก็ยังมีแม่อยู่เสมอนะลูก
ขอบคุณครับแม่
เอาอย่างนี้นะจ๊ะลูกแม่เตรียมของอร่อยๆไว้เยอะแยะเลยเราไปกินข้าวกันนะจ๊ะลูก
ได้ครับ
แล้วรีบๆตามมานะจ๊ะลูก
เอาวะ
มโนเสร็จหรือยังลูกแม่หิวแล้วนะ
ครับกำลังตามไปครับแม่ ขอบคุณนะครับแม่ที่คอยอยู่เคียงข้างผมตลอดเสมอมา